มีคนมาบีบคอเราจากข้างหลังนะคะครูชิโนะมาบีบคอนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะแก้ยังไงนะคะจริงๆมีหลายวิธีวันนี้เป็นวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีการทุ่มนะคะ สมมติมีคนบีบคอเราแล้วนะคะ ถ้าเราหายใจไม่ออกอันดับแรกเลยให้เราจับมือเขานะคะ กดลงมาหาหัวไหล่เรา กดลงมาหาตัวเราคือเราใช้น้ำหนักถ่วงลงมา เวลาเรากดมือเขาลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะเปิด นิดนึงให้เราพอหายใจได้ตรงนี้เขารัดเราแน่นมากหายใจไม่ออก แล้วก็กดลงมาอย่างนี้นะคะทำให้เราเริ่มมีช่องว่างให้เราหายใจออกนะคะ จากนั้นพอเราเริ่มมีสติแล้วนะคะ ให้เรา พยายามบิดเอาแขนเพื่อควายทุ่มข้างขวานะคะเราจะเอาขาขวามาขัดเขาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วจะเบี่ยงมือนะคะ อาจจะเปลี่ยนมือจับแล้วแต่เราถนัดนะคะว่าจะเอามือสอดเข้ามาตรงข้อพับแขนของคูชิโนะนะคะ แล้ววานจะเอาขาขวาเข้ามาขัดเขาไว้ ประมาณช่วงหน้าแข้งก่อนหัวเข่านะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้ววานจะเหวี่ยงคูชิโนะลงนะคะช้าๆและ slow motion นะหยุดปึ้งปึ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบรวดเร็วนะคะคูชิโนะ โอเคนะคะ มีคนบีบคอจากข้างหลังนะคะ ปึ้งโอเค ปึ้งหายใจไม่ออกกดก่อนนะคะ ได้จังหวะจับตับปึ๊บพุ่งปั้งไปอย่างนี้นะคะคูชิโนะนะคะขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คือวิธีการในการทุ่มนะคะ แต่อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าเราอาจจะตัวเล็กเกินไป ตัวเล็กมากแรงไม่มี แล้วคนที่เขามาบีบคอเราตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะ แล้วเราก็ไม่สามารถทุ่มเขาได้ ก็อย่าไปฝืนทำท่านี้อย่าไปฝืนงัดอ๋ออยากจะทุ่มแล้วเขาก็บีบคอเราอยู่งั้นนะคะ มันมีวิธีอื่นในการแก้ไขนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวติดตามวิดีโอต่อไปของวันนะคะ จะมีวิธีอื่นในการแก้ไขด้วยค่ะ คลิปในวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ